อ่านแล้วซี้ด มุกตอบคอมเมนต์เซ่บๆ สนิทกับจีน่าจริงไหม ชาวเน็ตขุดหลักฐานย้อนคำสัมภาษณ์ของหนุ่มทอย รวมถึงอดีตคนรักอย่างสาวมุกที่เข้าไปตอบคอมเมนต์ที่มีคนเข้ามาถามว่ารู้จักกรุงเทพปะ ซึ่งสาวมุกก็ตอบกลับว่ารู้จักแต่ไม่สนิทมาก ทำให้หลายคนโยงไปถึงคำสัมภาษณ์ของหนุ่มทอย ที่ถูกถามว่าจีน่ากับมุกสนิทกันหรือเปล่า หนุ่มทอยก็ได้ตอบว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการมากกว่า ยิ่งทำให้ชาวเน็ตขุดหลักฐานตอกย้ำว่าทั้งสามคนสนิทกันขนาดไหน อีกทั้งก่อนหน้านี้ช่วงที่มีข่าวลือว่านักแสดงหนุ่มซุ่มคบกับสาวจีน่า สาวมุกได้โพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์คล้ายกับเนื้อเพลง แฟนใหม่น่าคุ้น ฝั่งเมฆ จิรกิจพี่ชายสาวมุกก็ได้โพสต์ข้อคิดสุดแซ่บรวมถึงรีทวิตเรื่องมูฟออนไว้อีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นยังมีชาวเน็ตขุดภาพที่นางแบบสาวจีน่าได้รีทวิตข้อความที่ว่าชอบประโยคนี้จังมีแต่คนสมหวังเท่านั้นแหละที่บอกว่าการรอคอยนั้นคุ้มค่า ทำเอาถูกโยงว่ามีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ